ไฟหน้าแบบใหม่ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ไฟ Ambient Light ที่แสดงสัญลักษณ์ X ห้า ค่ะ พละกำลังรวมเพิ่มจาก สามร้อยสี่สิบ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ
Three, two, one, let's go!
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ BMW X ห้า xDrive ห้าสิบ อี M Sport เครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ Twin Tower Turbo ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรค่ะ ระยะทางที่วิ่งด้วยไฟฟ้าอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะเวลาในการชาร์จ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดแปด ชั่วโมงค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ Kidney Grille Iconic Grille ค่ะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น และไฟหน้าแบบใหม่ Matrix แอล อี ดี ค่ะ มาชมภายในกันค่ะ เริ่มจากที่หน้าจอเปลี่ยนเป็น BMW Curved Display พร้อมระบบปฏิบัติการ แปดจุดศูนย์ ต่อกันที่ปุ่ม Start Stop หัวเกียร์และ iDrive Control ที่เรียกว่า Curve Clarity ค่ะ ไฟ Ambient Light ที่แสดงสัญลักษณ์ X ห้า ค่ะ ไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่หรือที่เรียกว่า X-Motif เกิดจากการสะท้อนของไฟ L shape ไขว้กันเป็นรูปตัว X เมื่อมองจากทางด้านหลังของทั้งสองฝั่งค่ะ แคมเปญภายในงานดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคารถคันนี้อยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถคันกันนะคะ มาต่อกันที่ BMW X หก xDrive สี่สิบ ไอ M Sport เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ Twin Tower Turbo มาพร้อมกับเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มอัตราการเร่งแซงและการขับขี่ให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น พละกำลังรวมเพิ่มจาก สามร้อยสี่สิบ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ดีไซน์ภายนอกแบบใหม่ด้วย Kidney Grille Iconic Grille และไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมกับชุดแต่ง M Sport แบบใหม่ด้วยค่ะ ดีไซน์ข้างในแบบใหม่เริ่มจากหน้าจอ BMW Curved Display พร้อมระบบปฏิบัติการ แปดจุดศูนย์ ต่อกันที่ปุ่ม Start Stop คันเกียร์ และ iDrive Control หรือที่เรียกว่า Curve Clarity ค่ะ ไฟ Ambient Light แบบใหม่ที่โชว์สัญลักษณ์ X หก ค่ะ พร้อมชุดแต่งภายใน M Sport ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ แคมเปญสุดพิเศษในงานดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคารถอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษสำหรับลูกค้าเก่า แอล เอส เอส แถมฟรีกล้องบันทึกเหตุการณ์ BMW Car Eye มูลค่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเจ้าของ BMW พร้อมข้อเสนอพิเศษภายในงาน Motor Expo ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม หรือนัดหมายทดลองขับได้ที่ BMW Barcelona Motor ทุกสาขาค่ะ